สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry นะครับผม คันนี้นะครับผม ปี 2021 นะครับผม ไมล์วิ่ง 14,000 กว่าโล รถมือแรกนะครับ ภายในใหม่มากเลยครับผม ครับพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับผม เครื่องเงียบนิ่งมากเลยครับ ปี 2021 นะครับ ไมล์หมื่นโลนะครับผม คันนี้เป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับ ปูพื้น มีเนียมตีนเป็ดเรียบร้อยนะครับ มีเคาน์เตอร์ตัว L นะครับ สามารถสไลด์ออกข้างได้นะครับผม มีระบบไฟเรียบร้อยนะครับผม รับติดสติกเกอร์ทั้งคันนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับผมรถได้เดิมนะครับผม สวยงามมากครับคันนี้ ภายในสะอาดนะครับผม รถไม่ช้ำนะครับ ตัวนี้กุภายในเรียบร้อยนะครับ จะมองไม่เห็นโครงเหล็กนะครับผม กุภายในเรียบร้อยนะครับ มีช่องเก็บของเรียบร้อยครับ รถได้เดิมนะครับ มี book service เรียบร้อยนะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะครับผม เครื่องเดินเรียบนิ่งมากเลยครับผม 1,500 ซีซีนะครับ ประหยัดสุดๆ รถยังใหม่อยู่นะครับ สภาพสมบูรณ์มากเลยครับเดิมๆหมดเลยนะครับผม คันนี้ปี 2021 ไมล์หมื่นโลนะครับผม หลังคาฟู้ดทรัค ระบบไฟพร้อม ปูพื้นเรียบร้อยนะครับ พร้อมค้าขายได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับ ขอบคุณมากครับ